สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องหนึ่งที่เอ่อค่อนข้างสะเทือนขวัญเลย เกิดที่เมืองเคอร์ดาลีนในไอดาโฮ
ค่ะ เรื่องนักดับเพลิงที่ถูกซุ่มโจมตีใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ขณะที่พวกเขากำลังเข้าไปช่วยดับไฟป่า คือข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากรายงานบทสัมภาษณ์ของ CNN เป็นหลักนะครับ เราจะมาลองเจาะลึกกันดู ทั้งเรื่องข้อเท็จจริงเอ่อตัวผู้ต้องสงสัยเอง
ซึ่งก็มีประเด็นที่น่าสนใจมากๆนะคะ
ครับ แล้วก็เรื่องแรงจูงใจที่เป็นไปได้ รวมไปถึงผลกระทบที่ตามมาด้วย
ค่ะ ก็เป็นเรื่องที่ซับซ้อนจริง ๆ ค่ะ มีหลายมุมที่เราต้องค่อยๆทำความเข้าใจกันไปนะ
งั้นเรามาเริ่มที่ลำดับเหตุการณ์กันก่อนเลยนะครับเอ่อชายหนุ่มอายุ ยี่สิบ ปีชื่อเวสโรลี่
ค่ะ อายุ ยี่สิบ เอง
ครับ ถูกระบุว่าเป็นคนจุดไฟป่าขึ้นมาเองเลย เหมือนกับจะล่อให้นักดับเพลิงเข้ามาตรงจุดนั้นนะครับ เจ้าหน้าที่ก็เจออุปกรณ์จุดไฟแบบ flint starter ติดตัวเขาอยู่ด้วย
อืม
แล้วที่มันน่าตกใจไปกว่านั้นคือ มีรายงานว่าเขาเข้าไปคุยกับเจ้าหน้าที่ชุดแรกที่มาถึงก่อนด้วยนะครับ แป๊บหนึ่ง
คุยก่อนเหรอคะ
ใช่ครับ แล้วก็ใช้ปืนลูกซองยิงใส่เลยทำให้มีคนเสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บ
โห แล้วหลังจากนั้นก็คือ ยิงสู้กับตำรวจนานมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เป็นชั่วโมงครึ่งเลย ตอนแรกเจ้าหน้าที่ยังงงๆอยู่เลย คิดว่าอาจจะมีคนร้ายมากกว่าหนึ่งคน
อ๋อ เพราะเสียงปืนมันมาจากหลายทางอะไรแบบนี้หรือเปล่าคะ
น่าจะประมาณนั้นครับ แต่ผลสุดท้ายก็น่าเศร้ามากครับ เราสูญเสียเจ้าหน้าที่ระดับหัวหน้ากองพันไปถึงสองนาย คือจอห์น มอริสัน
ท่านนี้ประสบการณ์เยอะมากทำงานมาเกือบ สามสิบ ปี
ครับผม กับอีกท่านคือแฟรงค์ฮาร์วูดซึ่งเป็นทหารผ่านศึกด้วย แล้วก็มีครอบครัว
ค่ะ แล้วก็มีคนเจ็บหนักอีกคน
ครับ เดฟ ไทดอลบาดเจ็บสาหัสเลย
แล้วตัวโรลี่ล่ะคะ สุดท้ายเป็นยังไง
สุดท้ายเจ้าหน้าที่ไปเจอศพเขาอยู่ใกล้ๆปืนที่ใช้ก่อเหตุ หลักฐานเบื้องต้นก็ชี้ว่าน่าจะยิงตัวเองเสียชีวิต
อืม ค่ะ
ทีนี้พอรู้ลำดับเหตุการณ์แล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วใครคือเวสโรลี่คนนี้
ใช่ค่ะ อายุแค่ ยี่สิบ เอง
ครับ ไม่มีประวัติอาชญากรรมร้ายแรงอะไร แต่ก็เคยมีเรื่องมีราวกับตำรวจอยู่บ้างนิดหน่อย ข้อมูลบอกว่าเขาเหมือนจะอาศัยอยู่ในรถตัวเอง
อ๋อ ที่ว่ามีคนเคยแจ้งตำรวจไปดูเพราะเห็นจอดรถติดเครื่องไว้นานๆงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลย แต่จุดที่ทำให้เรื่องนี้มันเอ่อซับซ้อนขึ้นไปอีกเนี่ย ก็คือข้อมูลจากคุณปู่ของเขา
อืม อันนี้น่าสนใจมากค่ะที่ให้สัมภาษณ์กับ CNN
ครับ คุณปู่บอกว่าโรลี่เนี่ยจริง ๆ แล้วใฝ่ฝันอยากเป็นนักดับเพลิงมาตลอดเลยนะ
ฮะ อยากเป็นนักดับเพลิง
ใช่ครับ ถึงขนาดไปทำงานเป็นรุกกร คือคนดูแลต้นไม้ เพื่อจะหาทางเข้าสู่อาชีพนี้ให้ได้ มันมันย้อนแย้งมากๆเลยอ่ะ
จริงค่ะ ย้อนแย้งสุดๆเลย แล้วเรื่องรูปใน Instagram ที่เขาใส่ชุดลายพรางล่ะคะ มีคนพูดถึงเยอะเหมือนกัน
อ๋อครับ มีคนมองว่าอาจจะเป็นสัญญาณเตือนหรือเปล่า
อืม แต่เราก็ต้องระวังเรื่องปลังมองย้อนกลับไปแล้วตีความแบบนั้นนะคะ คือมันอาจจะเป็นแค่ความสนใจส่วนตัว หรือเป็นแค่ส่วนหนึ่งของภาพรวมที่มันซับซ้อนกว่าที่เราเห็น ทั้งเรื่องที่เขาอาจจะแยกตัวออกมาอยู่คนเดียวอาศัยในรถ หรือพฤติกรรมบางอย่างที่คนอื่นอาจจะมองว่าแปลก
ครับผม
ๆ แต่คำถามสำคัญที่ยังค้างคาใจมากๆก็คือทำไมคนที่อยากเป็นนักดับเพลิง ถึงมาโจมตีนักดับเพลิงเอง
นั่นน่ะสิครับ
ตอนนี้อาจจะยังเร็วไปที่จะสรุปนะคะ แต่ก็มีทฤษฎีที่พูดถึงเรื่องความผิดหวัง ความคับข้องใจที่เขาอาจจะแบบว่าเข้าร่วมหน่วยดับเพลิงไม่ได้อย่างที่ฝันไว้
อ๋อ อาจจะผิดหวังรุนแรงจนกลายเป็นความไม่พอใจ
ใช่ค่ะ อะไรทำนองนั้น แล้วก็มีข้อมูลหนึ่งที่ยังไม่ยืนยันนะคะว่า ในที่เกิดเหตุไฟป่าเนี่ย เขาอาจจะถูกเจ้าหน้าที่ขอให้ย้ายรถ
แค่เรื่องย้ายรถเนี่ยนะครับ
คือเรื่องเล็กๆ แบบนี้แหละค่ะบางทีมันอาจจะเป็นเหมือนฟางเส้นสุดท้ายสำหรับคนที่มีความรู้สึกอัดอั้น ไม่พอใจหรือรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้รับความเคารพอยู่แล้ว
อืม เป็นไปได้
แต่ก็ต้องย้ำนะคะว่า แรงจูงใจในคดีแบบนี้มันซับซ้อนมากจริง ๆ ค่ะ ไม่น่าจะมาจากสาเหตุเดียวๆหรอก มันน่าจะเกิดจากหลายๆ ปัจจัยมารวมกันมากกว่า
แน่นอนครับ เรื่องนี้กระทบวงการนักดับเพลิงหนักมาก ไม่ใช่แค่ในพื้นที่ แต่ทั่วประเทศเลย มีอดีต เอฟ บี ไอ ที่เคยเป็นนักดับเพลิงด้วย คุณเจสันแพ็คเขาบอกว่าทุกคนช็อกไปตามๆกัน
ค่ะ ตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คงการดูแลครอบครัวผู้เสียชีวิตแล้วก็ผู้บาดเจ็บ
ครับผม
มีคำพูดหนึ่งที่ดิฉันว่ามันสะท้อนเรื่องนี้ได้ดีมากๆเลยนะคะ เขาบอกว่า นักดับเพลิงถูกฝึกมาเพื่อสู้กับไฟ ไม่ใช่สู้กับกระสุน
โอ้โห ฟังแล้วจุกเลยนะครับ
ใช่ค่ะ มันชี้ให้เห็นเลยว่า บางทีการฝึกในอนาคตอาจจะต้องคิดถึงเรื่องสถานการณ์ความรุนแรง ที่ไม่คาดฝันแบบนี้มากขึ้นด้วยหรือเปล่า
เพราะปกติเวลาเข้าที่เกิดเหตุไฟไหม้ การประเมินความปลอดภัยมันก็มีอยู่แล้ว แต่คงไม่มีใครคิดว่าจะเจอการซุ่มยิงแบบนี้
ใช่ค่ะ มันเป็นสถานการณ์ที่ดูเหมือนจะปกติมากๆสำหรับนักดับเพลิง ไม่ใช่สถานการณ์ที่จะคาดว่ามีอันตรายจากอาวุธปืนเลย มันเหนือความคาดหมายจริง
แต่ถึงจะเจอเรื่องร้ายแรงขนาดนี้ก็เห็นว่า นักดับเพลิงในพื้นที่เขาก็ยังคงเข้มแข็งทำงานเพื่อชุมชนต่อไปนะครับ
ๆ ค่ะ สปิริตของพวกเขาน่าชื่นชมมากจริง ๆ
สรุปแล้วเหตุการณ์นี้ก็เป็นโศกนาฏกรรมนะครับ การซุ่มโจมตีที่ดูเหมือนจะวางแผนมาโดยชายหนุ่มคนหนึ่งที่มีความฝันที่มันขัดแย้งกับการกระทำของตัวเองมากๆเลย สร้างความสูญเสียใหญ่หลวง แล้วก็ทิ้งคำถามสำคัญไว้กับอาชีพที่เสียสละนี้ด้วย
ค่ะ แล้วสิ่งที่น่าคิดต่อจากเรื่องนี้ก็คือ เหตุการณ์นี้มันตอกย้ำให้เห็นเลยนะคะว่าเจ้าหน้าที่ด่านหน้าของเราเนี่ยเขาเปราะบางแค่ไหน แม้แต่ในสถานการณ์ที่ดูเหมือนจะเป็นเรื่องปกติธรรมดามากๆ แล้วมันก็ทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามถึงปัจจัยที่มันซับซ้อนเหลือเกิน ที่ผลักดันให้คนคนหนึ่งเลือกใช้ความรุนแรงถึงขนาดนี้ได้
ครับ เป็นคำถามที่คงต้องใช้เวลาหาคำตอบกันต่อไปจริง ๆ